ครับวันนี้มาที่สวนยางครับ มาใส่ปุ๋ย ที่สวนยางครับ แล้วก็ มีไอ้บัดดี้ มันมาช่วยใส่ปุ๋ยครับ อันนี้ปุ๋ยครับ มาตามมาด้วยครับ นี่ขึ้นรถซาเล้งมาแล้วครับพี่น้อง แล้วก็มาใส่ปุ๋ยใน สวนยางนี้ครับ นี่ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน ว่า มันจะช่วยอะไรได้มั่ง มาในสวนยางแล้วจะมาทำอะไรได้มั่ง มาดูกัน ในสวนยางครับ มันก็ลกเล็กหน่อย อาแม่บัดดี้ ตกตะลึงครับ จอดรถก่อน โอ้ย ลุกเลยลุกเลย เดี๋ยวมาดูครับ ดูสวนยางครับ นี่ก็ไอ้บัดดี้ มันตามมามาใส่ปุ๋ย ในสวน ยางนี้แหละครับ เนี่ยไอ้บัดดี้ ดู มันตามขึ้นรถซาเล้งมาเลยครับ ครับเดี๋ยวใส่ปุ๋ยก่อนยังไงเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง